สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swifties กันอีกแล้ว และในวันนี้กลับมากับเกม Build a Zoo กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนมีอัปเดตมาอีกแล้ว จริงๆมีตั้งแต่ตอนห้าโมงเย็นแล้วแหละ แต่บุ๋มเพิ่งมาทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยมีอะไร หากใครกำลังมองหาร้านขายสินค้าหรือว่าบริการใน Roblox ในราคาที่คุ้มๆเนี่ยต้อง Choyashop เลยนะคะ มีทั้งเติม Robux gift game pass นะคะ ทั้งในแมพ Grow a Garden แมพ Fish แมพ Plant versus Brainrot หรือว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืนในป่ามีหมดเลยนะคะ ทุกคนสามารถลองกดเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะ บอกเลยค่ะว่าราคาดีมากก็นี่เลยนะคะสำหรับอัปเดต สามสิบสี่ ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีไข่และก็สัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถหาได้จากสายพาน Ethereal นะคะ แล้วก็น้องเนี่ยจะเป็นไข่ที่มีชื่อว่า Egg Shark Egg นั่นเองนะคะ หรือว่าฉลามหัวค้อนนะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือมีสัตว์เข้ามาใหม่นะคะทุกคนซึ่งจะเป็นสัตว์ระดับ Prismatic นะคะ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงแบบ Limited เข้ามานะคะในการเทรดเนาะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เหมือนเวลาเราเอาสัตว์เลี้ยงไปเทรดเนี่ย มันก็จะได้รางวัล special มาด้วย หรือว่ารางวัลพิเศษมาด้วยนะ แล้วก็ข้อต่อไปเนี่ยสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่จะเพิ่มระดับสูงสุดขึ้นไปอีกนะคะ อีก สิบ เลเวลด้วยกัน และต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดอัลบั้มนะคะทุกคนซึ่งไข่แล้วก็สัตว์เลี้ยงสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของไข่แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เรายังไม่ได้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเริ่มจากเอ่อบุ๋มจะดูคอลเลกชันก่อนแล้วกันนะคะทุกคนหรือว่าอัลบั้มมันเองนะ ซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบ่งเป็นหมวดหมู่แบบนี้เนาะทุกคนนะปกติมันจะแบบรวมๆกันนะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีเหมือนแบบหัวข้อเพิ่มขึ้นมา มันก็จะมีบอกอย่างเช่นไข่ในปกติเนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ไข่ปกติเรารู้กันอยู่แล้ว ไข่มหาสมุทรก็คือจะมีกี่อย่างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบตัวละครไหนบ้างที่เรายังไม่ได้ แล้วก็ไข่แบบจำกัดหรือว่าไข่แบบพิเศษอันไหนเรายังไม่ได้ มันก็จะบอกไว้ตรงนี้หมดเลย และที่สำคัญมีเหตุการณ์ตรงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะออกมาเฉพาะเหตุการณ์หรือว่าฤดูกาลของมันเท่านั้น อย่างเช่นไข่แบบหิมะนะคะ ก็จะมีแค่ตอนหิมะตกเท่านั้น หรือว่าเปิดโดมหิมะถึงจะมีไข่พวกนี้ แล้วก็เทศกาลฮาโลวีนนะคะ ก็จะมีไข่พวกนี้ออกมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่มากับเอ่อไข่พวกนี้นะคะ อันไหนเรามีบ้าง อันไหนเราไม่มี มันก็จะบอกในนี้นั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ย อย่างที่บอกมันก็จะรวมกันมา แต่ว่ารอบนี้มันมาเป็นหัวข้อรางวัลก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เราก็ทำตามที่มันเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะสามารถได้รับรางวัลนั่นเองเนี่ย อันนี้บุ๋มก็มีสัตว์เลี้ยงจูราสสิกที่รวบรวมได้ครบเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถรับรางวัลได้นั่นเอง โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของอัลบั้มนะคะ อุ๊ย อย่าบอกนะว่าเราปลดล็อกฉายาใหม่ทุกคน ตอนนี้บุ๋มเป็นผู้จัดการสวนสัตว์แล้วนะคะทุกคน เฮ้ยได้ฉายาใหม่มาแล้ว แต้มบุ๋มถึงแล้วไงทุกคน และระดับต่อไปที่เราจะได้เนี่ยก็คือระดับผู้อำนวยการสวนสัตว์นะคะถ้าหากได้แต้มหนึ่งร้อยแปดสิบนะ แต่บุ๋มขอไปใส่ content creator เหมือนเดิมแล้วกัน ซึ่งยศนี้สามารถขอได้ใน Discord นะคะ แต่ว่าเราจะต้องแบบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้เยอะๆนะ แล้วก็บุ๋มจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันต้องแบบไปส่งให้แอดมินยังไงนะ แต่ว่ามันจะมีห้องห้องนึงอยู่สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์นะคะ ก็ลองไปดูกันได้เนาะ มันก็จะมีบอกเงื่อนไขอยู่ อันนี้บุ๋มทำ quest ไว้ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปสายพานปกตินี่ มันก็จะมีไข่อันนี้เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวละครใหม่ด้วยนะ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ปะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ซึ่งบุ๋มก็ได้ซื้อมาแล้วนะคะหนึ่งใบแต่ว่ายังเปิดไม่ได้อีกเจ็ดชั่วโมงเลยนะคะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวขอทำ quest ก่อนแล้วกัน <laughs> พอดีบุ๋มกำลังทำ quest ฮาโลวีนอยู่ โอเค กดรับมา และก็บุ๋มเนี่ยได้สิ่งนี้มาแล้วค่ะทุกคน ได้โดมฮาโลวีนมาแล้ว นี่เป็นไง เรามีครบสามโดมเป็นที่เรียบร้อยเออแล้วก็นี่ค่ะทุกคน เวลาเราเทรดสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้รับแต้มแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งแต้มตัวนี้ถ้าหากเราสะสมครบ หนึ่งพัน ก็จะได้สัตว์เลี้ยง prismatic นะคะ แบบรับประกันนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตัวนี้หากันให้ควักทุกคนกว่ามันจะออกเราต้องเทรดไปจนถึง หนึ่งพัน เลยนะ หรือแบบถ้าหากเทรดแบบปกติเนี่ยโอกาสออกก็น้อยมากๆนั่นเอง ว่าแล้วบุ๋มก็จะมาเทรดสักหน่อยดีกว่าวันนี้ เดี๋ยวเอาตัวแบบว่า rare ๆมาเทรดเอาตัวนี้มา ปึ้งเผื่อได้ อืม อุ้ยคุ้มมาก นี่รับมาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ในการเทรดของเนี่ยปกติถ้าหากเราเทรดมาแล้วใช่ไหม มันจะถือนะคะทุกคน แต่ว่าครั้งนี้มันไม่ถือแล้ว ป้องกันเราไม่อยากเทรดตัวที่เราไม่อยากได้ อือเป็นข้อดีมาก เนี่ยอย่างเช่นรอบนี้บุ๋มไม่อยากเทรดตัวใหม่ออกไปแน่นอน เพราะว่ามันราคาแพงใช่ปะ มันก็จะไม่โชว์ในมือของเรา ซึ่งบุ๋มบอกเลยว่าบุ๋มชอบระบบนี้มากนะคะ อัปเดตมาสักพักหนึ่งแหละ แอบอัปเดตมาแบบเงียบๆ <laughs> ไม่ได้บอกใครนะคะเฮ้ยเหมือนจะคุ้มขึ้นมานิดนึง โอเคเอามาก่อน แล้วก็เอามาแลกใหม่ โอ้ยนี้ไม่คุ้มเพิ่มมา อุ้ยให้สองตัวแบบนี้คุ้ม <laughs> เมื่อกี้ได้ตัวแสนสามกับตัวแสนห้ามาคุ้มมาก ต่อไป ปึ้ง อุ้ยแสนเจ็ดเอามาอีก มันอดไม่ได้ทุกคน เอ่อตัวแสนสามไปแลกนะคะ มา โอ้ย ขอเพิ่มได้ปะ ไม่เพิ่ม ไม่เอาเพิ่มมา <laughs> ทำจริง อุ้ยแสนหก โอเค พอใช้ได้ ต่อไปเอาตัว นี้แล้วกัน จะได้ตัวดีไหมเนี่ย ปึ้ง โอ้ย คุณพี่ เดี๋ยวเราจะลองเอาตัว ตัวนี้ นี่ ยีราฟนะคะ <laughs> เอาน้องยีราฟไปลองแลกดูเผื่อได้ตัวดีๆ โอ้โห มันเท่าเดิมเลยคุณพี่ ไม่ยอมซะด้วย สองหนึ่งถามจริง เพิ่มมา ไม่เพิ่ม โอเคจบ แค่นั้นแหละค่ะทุกคน นี่ แต้มของบุ๋มก็จะมี สิบสี่ แต้มแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ว่าแต้มละหนึ่งนะคะทุกคน แต่ละแต้มเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันด้วยถ้าหากเราเอาเทรดแบบปกติเราก็จะได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าหากเราเทรดแบบโชคดีพิเศษแบบอย่างเช่นเรากดเพิ่มแล้ว เราได้ตัวละครเพิ่มหรือว่าได้ดีลที่ดีมากขึ้นเนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้สามแต้มนั่นเองนะคะทุกคน อืม นี่ก็จะเป็นข้อดีนะคะ แล้วก็ซีซั่นสามกำลังจะมาแล้วนะคะทุกคน ขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันก็สำหรับซีซั่นสามที่กำลังจะมานะคะทุกคนก็วันศุกร์นี้เจอกันนะคะสำหรับซีซั่นสามจะมีการอัปเดตซีซั่นใหม่ แน่นอนก็จะมี Battle Pass ใหม่ แล้วก็จะมี Dragon Pet หรือว่าสัตว์เลี้ยงมังกรนะคะอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงหิมะใช่ไหมรอบนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงมังกรนะคะทุกคนแล้วก็จะมีเอ่อไอเทมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเข้ามานะคะ ก็รอดูกันนะคะทุกคนอ่ะโอเคอ๋อแล้วก็ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ บุ๋มก็มีโค้ดใหม่มาแจกทุกคนกันด้วยเนาะก็โค้ดใหม่ก็จะเป็นโค้ดนี้เลย บุ๋มจะแปะไว้ให้แล้วกันนะคะ ในคอมเมนต์หรือว่าในใต้คลิปนะ ก็กดมาที่ร้านค้า แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ปึ้ง ก็จะได้เป็นอะไร ได้เป็นไข่ฮาโลวีนมาหนึ่งอัน <laughs> เกลือมากไม่ติดสถานะด้วย เออ เฮ้ย นี่นี่นี่ทุกคน ไข่ใหม่มาพอดีเลย นี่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 ไข่ใหม่ อู้ติด buff ฮาโลวีนโคตรแพงทุกคน บุ๋มมีทั้งแค่ สี่จุดเก้า มัน แปดจุดหก เลยอ่ะ โอ้ อยากซื้อมาก คือแบบไข่ที่บุ๋มซื้อมาเนี่ยมันก็แค่แบบติด buff เพชรไงทุกคน แต่หากติด buff ฮาโลวีนแบบเมื่อกี้ คือจะแพงแบบแพงสุดๆ แพงกว่าไข่เมโทรขึ้นไปอีกนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมจะกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย